สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดู หมู่บ้านเก่าๆที่ kawagoe ที่ญี่ปุ่นจังหวัดไซตามะนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เขาอนุรักษ์นะคะ หมู่บ้านสมัยเก่าๆโบราณของสมัยญี่ปุ่นที่เขาอยู่กันแต่เก่าแต่ก่อน เขาจะคงความอนุรักษ์ไว้ บ้านเรือนแบบเก่าๆ ก็เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่อนุรักษ์บ้านเมืองไทยสมัยเก่าๆโบราณไว้ ก็ไว้ให้ลูกให้หลานให้คนเข้ามาดู แล้วก็อาหารการกินอาหารบางอย่างเขาก็คงความอนุรักษ์ในนี่ก็ร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็วัด เก่าๆยังคงความอนุรักษ์วัดนี่ก็เยอะมาก อันนี้ร้านอาหารสไตล์เก่าๆอาหารสไตล์เก่าๆ อันนี้ก็ท่านโชกุนรูปปั้น รูปเหมือนตัวจริงเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ให้คนมาท่องเที่ยว อันนี้ก็วัดนะคะ วัดมาคนคนมาขอพรมาขอเสี่ยงเซียมซี แล้วก็เขียน เขียนใส่ไว้นะคะ แล้วก็แขวนไว้เขียนขอพรกัน ก็วันหน้าถ้าเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะเอามาลงอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามติดตามติดชม อันนี้ก็ถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์บ่อยๆ เดี๋ยววันหน้าก็เที่ยวที่ไหนจะเอามาลงอีกนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ที่เข้ามาดูเข้ามาชม ญี่ปุ่นเสี่ยงเซียมซีเขาก็จะแขวนไว้แบบนี้แหละค่ะ คนญี่ปุ่นเขาจะ